ชัดอ่ะมาละ มา ขออนุญาตเช็คเสียงเช็คไมค์สักครู่ ภาพเสียงเป็นยังไง โอ้วันนี้มาดึกครับเจอกันรอบดึกนะครับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เครื่องค้างเครื่องค้าง สักครู่นะครับสักครู่นะครับ มาแล้วมาแล้ว วันนี้มีอะไรมาให้ดูกันนะครับนี่ ตัวนี้ มีเครื่องแปลงไฟมาให้ดูกันนะครับ นี่ TBE แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ขอเช็คเสียงเช็คไมค์สักครู่ ระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามานะครับ ทดสอบทดสอบ โอเคใช้ได้ ขอดูหนึ่งช่องทาง โอเคอ่ะใช้ได้มาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย ก็ หลังจากที่เรา ไลฟ์ไปหลายวันนะครับเป็นตัวไฟสปอตไลท์ไฟส่องสนามฟุตบอลนะครับ ก็วันนี้มาในส่วนของตัวอินเวอร์เตอร์เครื่องแปลงไฟครับตัวนี้ก็เป็น หัวใจหลักหัวใจสำคัญนะครับในการใช้งานนะครับใช้งานโคมไฟหลอดไฟหรือใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ น้ำท่วมนะครับช่วงนี้นะครับก็ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมจำเป็นจริงๆเลยก็ อุปกรณ์แปลงไฟนะครับอุปกรณ์แปลงไฟ หนึ่งก็คือเครื่องแปลงไฟเนาะแล้วก็2เครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องแปลงไฟก็จะ ตัวนี้นะครับเราก็จะไปใช้ร่วมกับแบตเตอรี่แบตเตอรี่นี่ก็จะชาร์จไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งบางบ้านบางพื้นที่ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จเข้ามาที่แบตเตอรี่นะครับก็นำเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยไปแปลงไฟไปใช้งานนะครับหรือบางบ้านก็ อาจจะเป็นขั้นตอนเดียวเลยก็คือใช้เครื่องปั่นไฟแล้วก็ใช้น้ำมันเติมนะครับปั่นไฟไปใช้ อันนั้นก็ได้ไฟโดยตรงเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะพูดในเรื่องของตัว TBE Inverter ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเอาเหมาะกับการนำไปใช้งาน ในส่วนของ การใช้งานที่ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่หนักๆนะครับหนักๆแล้วก็ตัวใหญ่ๆนะครับก็อย่างเช่น ที่เป็นพวกเครื่องครัวนะครับ capacitor ประตูยิงลวด อ๋อใช่ครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้ แล้วก็หลักๆนะครับที่ ใช้ง่ายที่สุดเลยก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เก็บไฟแล้วก็ เอาอินเวอร์เตอร์มาแปลงไฟใช้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับขอแค่มีแบตเตอรี่ครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับเขาจะทำหน้าที่แปลงไฟจากแบตเป็นไฟบ้านนั่นเองนะครับ อินเวอร์เตอร์ TBE นะครับมี2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือ เป็นรุ่นธรรมดารุ่น Modified Sine Wave นะครับคลื่นที่เขาแปลงออกมาจะเป็นคลื่นแบบหยักๆนะครับเป็นคลื่น สี่เหลี่ยมหยักๆนะครับซึ่งคลื่นไฟมันจะไม่ smooth แต่ก็เอาไปใช้ได้ครับเอาไปใช้กับหลอดไฟส่องสว่างประเภทหลอดไฟส่องสว่างแล้วก็พวกเครื่องทำความร้อนเนี่ยพวกนี้ได้ที่ไม่ใหญ่ไม่หนักมากอย่างเช่นหม้อหุงข้าวก็ใช้ได้นะครับหรือว่า จะเป็นกาต้มน้ำร้อนอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับที่เป็นรุ่น Modified Sine Wave นะครับแต่ว่าถ้า จะต้องการไฟที่แบบ smooth smooth นะครับแปลงไฟออกมาแล้วเหมือนคลื่นไฟฟ้าแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นคลื่นเหมือนคลื่นทะเลนะครับอยากเป็น curve เป็น curve เป็น curve แบบนี้นะครับนี่คือคลื่น Pure Sine Wave นะครับ ตัวนี้นะครับแปลงไฟออกมาเหมือนไฟฟ้า บ้านเรานะครับไฟ1เฟส220 โวลต์ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเจ้าตัวนี้นะครับมันก็จะเหมาะกับการใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ได้ cover เกือบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น มอเตอร์ ครับ พวกอุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์ก็จะมี พัดลม แล้วก็ สว่านใบตัดหินเจียนะครับพวกนี้แล้วก็รวมไปถึงปั๊มลมนะครับเครื่องแยกคอนกรีตนะครับพวกนี้อุปกรณ์หนักๆนะครับ ตัว อินเวอร์เตอร์ TBE นะครับตัวนี้จะรองรับได้แต่ว่า เขาจะข้อควรระวังเขาจะใช้กับไฟที่ หนักๆ แล้วก็กระชากได้เป็นครั้งคราวนะครับ ได้แค่ชั่วคราวนะครับ ไม่เหมาะกับการเอาไปใช้ run on ยาวๆนะครับ หลายๆชั่วโมง อันนี้ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแบบ switching นะครับ ซึ่งจะรองรับการกระชากได้ในช่วงระยะหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการหนักๆเลยล่ะทำยังไง ก็มีนะครับ มีอินเวอร์เตอร์ประเภทที่เป็นขดลวด หม้อแปลงเทอรอยนะครับหม้อแปลงเทอรอยขดลวด อันนั้นก็จะ ทนนะครับใช้กับ อุปกรณ์หนักๆได้นะครับ เปิด ยาวๆได้นะครับ แต่ว่า มันก็จะแลกมาด้วยการ กระแส การกินไฟ standby ที่สูงนะครับ แล้วก็ ตัว ไฟ standby สูง แล้วก็ตัวราคานะครับก็จะสูงตามมานะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับเขาก็จะกินเปลืองกว่า แต่ถ้าเราใช้เป็นแบบ Hybrid Off Grid Hybrid Off Grid ก็คือ มีแผงมาชาร์จไฟ ลงแบต แล้วก็ พอใช้แบตเป็นหลักนะครับ พอแบตหมดนะครับ แบตก็จะเอาแผงเนี่ยมาชาร์จไฟ พอแผงไม่มีแสงนะครับ เป็นตอนกลางคืน แบตก็จะเอา ไฟจากการไฟฟ้าเนี่ยมาชาร์จไฟนะครับ ชาร์จไฟแล้วก็เวลาใช้งานเราใช้ไฟจากแบต นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ off grid hybrid off grid ครับ ซึ่งจะไม่ได้เกี่ยวกับการไฟฟ้า ไม่ได้เอาไป เกี่ยว ไม่ได้เอาไปพ่วงกับการไฟฟ้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็มองเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เอาไฟเข้ามาใช้แบบไฮบริดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัว TBE นะครับ TBE รุ่นเราก็จะมีหลายรุ่นเลยนะครับ TBE Pure Sine Wave ตัวนี้ที่ผมให้ดูจะเป็นรุ่น 5,000 วัตต์หน้าตาแบบนี้นะครับ 5,000 วัตต์ Pure Sine Wave นะครับ ก็ ใช้ได้กับอุปกรณ์ไฟฟ้านี่ หลากหลายชนิดเลยด้วยกันนะครับนี่ฮะ อันนี้เขาก็ทำมาให้ดูเป็นตู้เย็นนะครับ เป็น สว่านเจาะแล้วก็เป็นมอเตอร์นะครับ แล้วก็เป็น สว่านมือนะครับ แล้วก็ เครื่องทำน้ำร้อนนะฮะแล้วก็กระทะไฟฟ้า ทีวี ตู้เย็น คอมพิวเตอร์นะครับ หลอดไฟ ไดร์เป่าผม แอร์ แล้วก็เครื่องชงกาแฟ แล้วก็ เครื่องอบนะครับ เตาอบไมโครเวฟนะครับนี่ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นชนิดที่เขาใช้ได้ จริงๆคือใช้ได้ cover นะครับ cover กับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราที่มีนะครับ กำลังวัตต์หลักๆเลยนะครับกำลังวัตต์หลักๆที่มีนะครับ ถอยไปอีกนิดนึงเนี่ยจะได้เห็น โอเค กำลังวัตต์ที่มี ตั้งขึ้นด้านไหน ด้านนี้ ตั้งด้านนี้ โอเค นะครับนี่ฮะ ตัวกำลังวัตต์ที่มีนะครับก็จะมีตั้งแต่ 1,000 จริงๆมี500นะมีตั้งแต่500วัตต์500วัตต์12มี12โวลต์24โวลต์นะครับแบ่งเป็น2แบบ500วัตต์แล้วก็มีถึง48โวลต์ด้วยนะครับ48โวลต์นี่จะมีแค่ไซส์ 2,000 วัตต์ 3,000 วัตต์ 4,000 วัตต์นะครับเป็น pure sine นะครับแล้วก็24โวลต์นะครับก็จะมีตั้งแต่รุ่น500วัตต์จนถึง 6,000 วัตต์เลยแหละ 6,000 วัตต์นี่ก็ใหญ่แล้วนะใหญ่กว่าตัวนี้อีกจะยาวเกือบ ตัวนี้ก็ยาวประมาณสัก50เซน60เซนนะ ไอ้ถ้าเป็นตัว 6,000 วัตต์นี่ก็ยาวประมาณ70นะครับ70เซน ตัว Pure Sine Wave นะครับ Pure Sine Wave รุ่นนี้ก็จะมีตั้งแต่500วัตต์ 1,000 วัตต์นะครับ500วัตต์ 1,000 วัตต์แล้วก็ 2,000 จริงๆมี 1,200 1,500 ด้วยนะแต่ว่าไซส์มันใกล้เคียงกันนะครับก็จะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะใช้เป็น 1,000 แล้วก็กระโดดเป็น 2,000 เลยครับเสร็จแล้วก็จะมี 3,000 4,000 5,000 6,000 นะครับก็ไล่เรียงมานะครับแล้วก็ระบบก็จะมีแรงดันแบบ12โวลต์นะครับแล้วก็มีแบบ24โวลต์นะครับ DC เข้านะครับ DC เข้าไฟเข้าต้องเป็น DC นะครับก็คือต้องเป็นไฟจากแบตเตอรี่นะครับไฟจากแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ นี่รุ่นนี้ 5,000 วัตต์แล้วก็ลักษณะถ้าเป็นเจ้าตัว 5,000 วัตต์เนี่ย ทั้ง 2 รุ่นนะครับทั้ง 12 โวลต์ทั้ง 24 โวลต์หน้าตาจะแบบเดียวกันนะครับอันนี้คือด้านปลั๊ก Universal นะครับ เครื่องเชื่อม DC ก็ใช้ได้นะครับโอเคนี่ปลั๊ก Universal นะครับก็จะมีมาให้2ตัว2ด้านนะครับแล้วก็ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับเอาไว้คอยตัดนะครับคอยตัดระบบแล้วก็มี DC Charge นะครับ5โวลต์นะครับมาตรฐานเลยนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็น ช่องเอาไว้ต่อกาวนะครับก็คือเอาไว้ขันน็อต ขันสายกาวเข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี ครีบนะครับยื่นออกมาให้เอาไว้เราขันน็อตนะครับ ขันน็อตเวลาใช้งาน และก็ ด้านไฟเข้า จะมีขั้วบวกกับขั้วลบขั้วบวกก็คือสีแดงขั้วลบคือสีดำ นะครับอันนี้คืออินเวอร์เตอร์นะครับ ด้านนี้ต้องเป็น ไฟจากแบตเข้าเท่านั้นนะครับนี่นะฮะ แล้วก็มีพัดลม brushless 2ตัว พัดลมก็จะเป่าทำงานเมื่อเวลาเครื่อง ร้อนเวลาเครื่องเย็นลงพัดลมก็จะหยุดนะครับ จะไม่ได้ทำงานตลอดนะครับเหมือนรุ่น ที่เป็น Modify Sine Wave นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ ดูคำถามนะครับ ดูคำถามหน่อยนะครับ ว่า ลูกค้าถามอะไรมาบ้างนะครับ มาดู ถามตอบของอินเวอร์เตอร์บ้างนะครับ ถามตอบอินเวอร์เตอร์บ้างนะครับ ตัวนี้ผมจะ เอาไว้โชว์ให้ดูแบบนี้นะครับ นี่นะ ให้ดูกันใกล้ๆ นี่คือ TBE 5,000 วัตต์นะครับ 12 โวลต์ มีทั้ง 12 โวลต์ ทั้ง 24 โวลต์ครับ แยกกัน ก็ประเภททั่วไปเลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ TBE ครับ ใช้งานยังไงคืออะไรครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องแปลงไฟนะ แปลงไฟจากไฟบ้าน แปลงไฟจากไฟแบตเป็นไฟบ้านนะครับ ผมถืออย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ ทำไมต้องเป็น Pure Sine Wave เพราะว่า Pure Sine Wave เนี่ยแปลงไฟออกมาเหมือนไฟบ้าน 100% ครับ จึงเหมาะกับการใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ ส่วน ทำไมต้อง Pure Sine Wave นะครับ เพราะว่าไฟออกมาเหมือนไฟบ้าน 100% นะครับ แล้วก็ TBE แบบ Switching คืออะไรนะครับ อินเวอร์เตอร์ที่ใช้ระบบ Switching ควบคุม ด้วยวงจรความถี่สูงทำให้เบาบางกว่านะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพสูงกว่ากินไฟน้อยลงนะครับ ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบไหนได้บ้างก็เครื่องใช้ไฟฟ้าแบบ ทั่วไปนะครับที่อยู่ตามบ้านเราแล้วก็กำลังวัตต์ต้องไม่เกิน 70% ของตัวเครื่องครับ 70-80% นะฮะ ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างก็ เกือบทุกรุ่นนะครับที่อยู่ในบ้านเรานะครับ TBE ทำงานต่อเนื่องได้กี่ชั่วโมงก็ขึ้นอยู่กับ สภาพหน้างาน ตัวหมวด 2 การใช้งานจริงก็คืออินเวอร์เตอร์นะครับที่ไฟแดงนะครับ ก็คือแปลว่าเครื่องรับโหลดเกินนะครับ อินเวอร์เตอร์ขึ้นไฟแดงคืออะไรนะครับ ก็แปลว่าเครื่องรับโหลดเกินนะครับ หรือว่าแบตอ่อนแรงดันผิดปกติครับ เราก็ต้องไล่ recheck ถ้าต่อแบตหลายลูกพร้อมกันนะครับ ต้องทำไงก็คือต่อแบบขนานเพื่อให้เพิ่มแอมป์หรืออนุกรม เพื่อ ต้องใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็1,000 วัตต์ก็เบอร์ 16 3,000 วัตต์เบอร์ 25 จริงๆเรามีสายไฟแถมให้อยู่แล้วนะครับ สายกาวต้องต่อด้วยไหมสายกาวก็ควรจะมีเพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ และไฟรั่วช่วยให้เครื่องนิ่งขึ้นนะครับ คำถามที่ 10 นะครับ TBE รองรับโหลดมอเตอร์ได้ไหมรองรับได้ครับ เราต้องเผื่อไว้ 2-3 เท่านะครับสำหรับมอเตอร์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์มีเสียงปี๊บๆนะครับ แล้วก็มีไฟแดงขึ้นคืออะไรครับ ก็ 1 ให้เช็คที่แบตเตอรี่ครับ เอาโวลต์มิเตอร์วัดก็ได้ครับว่าโวลต์ตกไหม แล้วก็เช็คสายครับ สายไฟหลวมหรือเปล่านะครับ สายแดงดำหลวมไหมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็โวลต์ตกหรือเครื่องตัดเพราะโหลดเกินนะครับ อันนี้คือสาเหตุ อินเวอร์เตอร์นะครับ เครื่องดับ อินเวอร์เตอร์เครื่องดับเอง ปกติถ้าเครื่องดับเองนะครับ จะไม่ค่อยเจอนะครับ ส่วนใหญ่จะร้องเตือนนะครับ เปิดคอมเพรสเซอร์ปั๊มน้ำแล้วอินเวอร์เตอร์ดับ คอมเพรสเซอร์ปั๊มน้ำแล้วอินเวอร์เตอร์ดับ อ๋อเป็นปกติถ้ากำลังวัตต์ไม่พอนะครับ แล้วก็โหลดมี peak โหลดที่มี peak สูงมากๆนะครับ ก็ พัดลม ในเครื่องหมุนเร็วเสียงดังนะครับ ก็ รุ่น Pure Sine Wave เนี่ยเป็นพัดลมแบบ brushless ก็คือทำงานเมื่อเครื่องร้อนอุณหภูมิสูงนะครับ มันก็จะรีบทำงานรีบเป่าออกนะครับ จะเลือกอินเวอร์เตอร์กี่วัตต์ โอห์ม การเลือกขนาดอินเวอร์เตอร์มา เลือกอินเวอร์เตอร์กี่วัตต์ดีนะครับ ก็ให้เอาโหลดรวมทั้งหมดนะครับ คูณด้วย 2 เท่าถึง 3 เท่านะครับ เผื่อการกระชากนะครับ อันนี้ก็จะได้ค่าอินเวอร์เตอร์ กำลังอินเวอร์เตอร์เข้ามา สมมุติว่าคูณได้อินเวอร์เตอร์ 5,000 วัตต์นะครับ เราก็หาร 3 เลยนะครับ อยากใช้ปั๊มน้ำครึ่งแรงควรใช้รุ่นไหนนะครับ รุ่น 2,000 วัตต์นะครับ 2,000 วัตต์ Pure Sine อยากใช้ตู้เย็น ก็ 1,000 ถึง 1,500 หรือ 2,000 วัตต์ครับ อยากใช้บ้านมินิมอล 5 ถึง 10 จุดก็ 20,000 ถึง 30,000 วัตต์นะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ต้องมีอะไรบ้าง ต้องมีโซลาร์ต้องมี control charge นะครับ แล้วก็มี แบตด้วยนะครับ อินเวอร์เตอร์ TBE ใช้ได้กี่ปีก็หลักๆก็ 2-5 ปีนะครับ เครื่องร้อนมากเป็นปกติไหม เป็นปกติครับ switching แต่ไม่ควรแตะแล้วร้อนจนเกินไปนะครับ ถ้า แบบ อินเวอร์เตอร์ขึ้นไฟแดงโชว์ครับ ก็คือเครื่องรับโหลดนะครับ แล้วก็โวลต์ตกโวลต์เกินนะครับ ต่อแบตหลายลูกต้องทำไง ต้องเปิดไฟก่อนนะครับ แล้วก็ต่อแบบขนานหรืออนุกรมนะครับ แล้วก็ทำตามได้เลย ต้องใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็ 10 วัตต์ ก็จะมีเบอร์ 16 33 10 วัตต์เท่ากับ 16 kV SQ Nano โอเค อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับแน่นอนครับ นอกจากใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านแล้วก็ยังเอาไปใช้กับรถ food truck นะครับ รถ food truck รถขายอาหาร รถขายกาแฟนะครับ เอาไปใช้กับรถหาเสียงนะครับ เครื่องเสียงนะครับ รถแห่ แล้วก็ เอา มาใช้กับ ไฟ ส่องสว่างก็ได้นะครับ เอาเป็นตัวสำรองนะครับ เป็นแบต หรือใครที่อยู่ตามบ้านสวนที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงก็ใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามีแค่แบตเตอรี่แล้วก็มีตัว อินเวอร์เตอร์นะครับทำหน้าที่ในการ แปลงไฟนะครับ จากไฟบ้านไฟแบตเป็นไฟบ้านนะครับ โอเค ของเรานะครับก็จะมีรุ่น 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ 24 โวลต์ 48 โวลต์นะครับ ถ้า 12 โวลต์นะครับ มี 500 1,000 นะครับ แล้วก็ 1,000 มี 500 1,000 นะครับ แล้วก็ 2,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 ได้เลยครับ นี่ตั้งไว้ให้ดู ใครที่จะเอาไปทำรถฟู้ดทรัคเอาไปทำรถขายอาหารนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แนะนำนะครับ เจ้าตัว TBE ครับ TBE แล้วก็เอาไปติด กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ก็ใช้ กับระบบในบ้านสวนก็ได้นะครับ ใช้ในบ้านสวนก็ได้ หรือ จะ เอาไปขึ้นรถนะครับ เอาไปขึ้นรถหาเสียงนะครับ หรือ เอาไปติดตั้งเพื่อ เป็นไฟสำรองนะครับ เวลาไฟดับก็ได้นะครับ สมมุติว่าเรา ชาร์จไฟจากแผงนะครับ ลงมาที่แบตเก็บเรียบร้อยนะครับ เราก็ เอาตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ไปใช้งานนะครับ มันก็จะ เหมือนกับมันแปลงไฟเป็นไฟบ้านนะครับ เป็นไฟบ้านมันขึ้นไฟฟ้าเป็น pure sine wave นะครับ ขึ้น smooth นะครับ เวลาไปใช้กับ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะใช้ได้ดีไม่มีสะดุดนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาลองทดสอบให้ดูนะครับ วันนี้ถือโอกาสมาแนะนำก่อนนะครับ นี่คือเจ้ารุ่น 6,000 วัตต์นะครับ นี่ใครสั่งไว้นะครับ ท่านใดสั่งไว้นะครับ อันนี้ 5,000 วัตต์ มี 6,000 วัตต์นี่ใหญ่สุดนะครับ รองลงมาก็ 5,000 วัตต์นะครับ นี่ครับ 12 โวลต์ 5,000 วัตต์นะครับ แล้วก็ จะมี 24 โวลต์ 5,000 วัตต์ด้วยนะครับ ส่วน 48 โวลต์นะครับ มี สูงสุดนะครับ ตัวนี้ heatsink เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ heatsink อลูมิเนียมแล้วก็ ทนแดดนะครับ แต่ว่าไม่ควรใช้งานภายนอกไม่แนะนำนะครับ ก็ต้องเอาใส่กล่องนะครับ เก็บใส่บล็อกนะครับ ใส่บล็อกแล้วก็ ค่อยต่อไฟครับ โอเคครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับเจ้าตัว TBE นะครับ เครื่องแปลงไฟนะครับ ที่กำลังเป็นที่ต้องการอยู่ในขณะนี้นะครับ โอเคครับ ใครอยากได้อินเวอร์เตอร์นะครับ หรือจะเอารุ่นที่เล็กกว่านี้นะครับ เล็กกว่านี้ หรือใหญ่กว่านี้ก็มีรุ่น 6,000 วัตต์นะครับ ก็ติดต่อสอบถามทักเข้ามาได้ที่ไลน์ร้าน @LEDMASTER ผมพี่กมลก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ